สบายดี pikbklaos.com ในมื้อนี้เราได้ มาเบิ่งสวนองุ่นอยู่ที่ประเทศอีสราเอลเนาะ ซึ่งว่า องุ่นแห่งนี้ ข้าพเจ้าก็มีส่วนหนึ่ง ส่วนร่วมเข้าในการ บำรุงรักษา และก็ เบิ่งแต่น้อยจนใหญ่จนฮอดเก็บ จนถึงมื้อนี้ก็ได้เก็บแล้วเนาะ ในมื้อนี้ก็วันที่ 15 เดือน 4 2012 สวนองุ่นแห่งนี้อยู่ ที่ประเทศอีสราเอล ในภาคใต้สุดเลยของประเทศอีสราเอลเนาะ เป็นสวนองุ่นในเขตร้อน ซึ่ง มันจะงามหลาย องุ่นเป็นองุ่น เหลือง นี่ก็เอิ้นองุ่นเหลือง ที่แบบ หน่วยน้อยขนาดปาน นิ้วโป้เนาะ ซึ่ง นี่ก็ผ่านการตัดส่ง export ไปยุโรป มาเป็นครั้งที่ 3เนาะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ตัดครั้งที่ 3 จะสังเกตเบิ่งเลยว่า มันหลาย ดกอีหลีเนาะ เบิ่งพวงนี้ สุดๆเลย ใน field แห่งนี้ก็ มีเนื้อที่ประมาณ 4 ไร่ เราจะ พากันเบิ่งกันเลยเนาะ ตัวนี้จะสุกแล้ว เหลือง <coughs> นี่นักเวียดนามเนาะ เพิ่นก็มาเก็บองุ่นนำ ลงคลอง เราจะไปบ่อนที่ยังบ่ทันได้เก็บเนาะ ถือมันยังจะเหลือหลายแถวนี้อาจ เราเก็บหลายแล้ว เบิ่งเลยเนาะพวงนี้ ได้หลาย ซึ่งในเดี๋ยวปัจจุบันนี้องุ่นเป็นราคาดีเนาะ โลหนึ่ง30เชเกิลเป็นเงินลาวก็โลหนึ่ง60,000กีบ ในโซนนี้ยังบ่ทันได้ตัด หลาย เหลือหลาย เดี๋ยวเราจะไปคลองใหม่ คลองใหม่ คลองที่หลายๆ และ แถวนี้หลายเลย ซึ่งในสวนแห่งนี้เนาะเพิ่นจัดต้นองุ่นเป็นรูปตัว Y เนาะจะเป็นง่าออกเป็นรูป Y เลยเป็นแบบนี้เนาะ Y ไปทางซ้ายทางขวาก็เอิ้นระบบรูป Y มันจะมีส่วนที่เขาจะจัดเป็นรูปตัว T ตัว Y แล้วก็ตัว U ซึ่งรูปตัว Y นี่นิยมกันใช้หลายในบรรดากเกษตรกรในเขตอีสราเอลเนาะการเฮ็ดสวนองุ่นซึ่งจะงามดีเนาะจะบ่มีแมงเลยเพราะเพิ่นใส่พลาสติกคลุมเป็นเรือนหอเป็นเรือนร่มขนาดใหญ่นี่ในสวนนี่ก็4ไร่ถือว่าขนาดใหญ่เลยย่างเลาะหมดมื้อเบิ่ง